สวัสดีค่ะดิฉันชื่อมุกดาวันอุดมศิลป์ค่ะ อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ทับสอง หมู่ หก ตำบลนาเกต อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานีค่ะ ได้สมัครบริษัทอินเอ็นเซอร์วิสเน็ต ของบริษัท แล้วก็ได้เป็นสมาชิกของ บริษัทเอ็นเซอร์วิสเน็ตค่ะ ได้ใช้สินค้าอันเดล่า แล้วก็สเปรย์
สเปรย์น้ำแร่ไฮทัช
<coughs> สเปรย์น้ำแร่ไฮทาร์ ลูก ทีแรกไม่นึกว่า จะหาย แต่ว่า พาลูกไปหาหมอก็ไม่หายก็ได้
เป็นอะไรครับ
เป็นตาลค่ะ
แต่ อ๋อเป็นตาเนาะครับน้องเป็นตานะครับ
เด็กเด็กเป็นตาล ค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้ฉีดสเปรย์น้ำแร่ให้น้องสามวันค่ะ
อ๋อยกยกขวดสเปรย์ดูหน่อยครับยกขวดสเปรย์ดูหน่อย
สามวันค่ะก็หาย
อ๋อสเปรย์น้ำแร่สามวันแล้วหาย
ค่ะ
อุ้ยเสียดายเนาะลืม before ตอนแรกอ่ะที่เป็นอ่ะผมเคยเห็นนะครับน้องเนี่ยลูกของคุณมุกดาวันอ่ะจะเป็นจ้ำจ้ำแดงๆเลยนะครับเป็นตาลนะครับครับเนี่ยครับเนี่ยครับสามวันเองครับเนี่ยครับผิวดีขึ้นเยอะเลยครับเนี่ยครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมอ่าครับแล้วก็ได้ใช้อะไรอีกครับ
ได้ใช้อันเดล่าค่ะ
อ่าอันเดล่าเป็นไงบ้างครับอันเดล่า
อันเดล่าก็ให้ ได้ได้ได้กินผสมกับน้ำหนึ่งลิตรค่ะ
อ่าครับ
แล้วก็กิน กินทุกวันกินทุกวันเลยค่ะ
ประมาณกี่วันแล้วครับที่ได้ได้กิน
เอ่อ
อันเดล่าครับ
หนึ่ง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 กล่องแล้วค่ะ แล้วก็ได้ได้ใช้
หนึ่งกล่อง
ได้ใช้ อันเดล่านี่ก็หนึ่งกล่องผสมน้ำหนึ่งลิตร แล้วก็ ผิวก็ใสขึ้นค่ะ จากที่ว่าหน้าดำปิดปีเมื่อก่อน
ครับ
ค่ะ
โอเคครับแล้วอ่าเรื่องรายได้นะครับแผนการตลาดประทับใจไหมครับ
ประทับใจประทับใจมากเลยค่ะ
ทราบว่าได้รับรายได้เป็นสัปดาห์ที่สองแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับสัปดาห์ที่สองแล้วนะครับอ่าอีกท่านหนึ่งนะครับคุณมุกดาวันอุดมศิลป์นะครับผู้นำทัพ ตำบลโคกโพอ่าตำบลนาเกตอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับร่วมกับผู้นำหลายๆท่านนะครับผม